มึงช่วยกูหน่อย เอาหินก้อนนี้ออก เดี๋ยวคลัตช์จะไหม้แล้ว หึเกียร์ล็อกอ่ะ ชิบหายละ ไม่ได้ไม่ได้ ถอยหลังไม่ได้ ดันตั้ง ดันตั้ง กดเบรกไว้นะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมถูไถ ไบเกอร์นะครับ วันนี้เรามา bike เว็บอีกครั้งนะครับ ในรอบแก้ตัวเขากระโจมรอบที่แล้วเนี่ย วันนี้นะครับเราต้องขึ้นได้ถึงยอดเลยนะวันนี้เราไม่มีสัมภาระใดๆนะครับ ที่แบบหนักๆอะไรอย่างเงี้ยมีแต่อุปกรณ์ เล็กๆน้อยๆนะครับ ในกล่องเท่านั้นเองนะฮะไปตัวเบาๆเลย แม่บ้านก็ไม่ได้มานะครับ วันนี้และเราออกจากบ้านที่สี่นะครับ เดี๋ยวไปนัดเจอ ครุสภานะครับ หรือว่าเต้ยโกเวนกรนะฮะที่โรงพยาบาลยันฮีนะฮะ อากาศก็เย็นๆอยู่นะเนี่ยแป๊บนึงนะขอเช็คกัน ยี่สิบหก องศานะวันนี้ วันอังคารที่แปดนะครับ เอา อี ยี่สิบเต็มถังครับ อ่าตอนนี้เรามาเจอทีมครุสภาในตำนานนะฮะ รอบแก้ตัวจะรอดไหมนะ เห็นไปเปลี่ยนโซ่เปลี่ยนสเตอร์ใหม่ เป็นเบอร์เท่าไหร่สิบสี่สามหกเนาะ อ่าเป็นโซ่ O-ring เหมือนเราด้วยเนาะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันเลย ยาวๆเต้ยเติมน้ำมันยัง เต็มอยู่แล้วใช่ไหม โอเค ถ้าเต็มอยู่แล้วนู่นเราวิ่งถึงสวนผึ้งนู่นแหละ อ่า อีแดงไม้ก็ตายพอดีเลย กลับมาจาก เขากระโจมรอบที่แล้ว <laughs> มาถึงบ้านแป๊บเดียวไม้ตายเลย ลุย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 วันนี้ยังไงก็ต้องขึ้นให้ถึงนะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปิโตรเลียมแห่งประเทศไทยที่จังหวัดนครปฐม <laughs> เดี๋ยวแวะกินเอ็มร้อยแป๊บนึงนะครับ เราก็จะได้ไปยาวๆเลย ครูยกล้อนะตอนนี้ <laughs> บอกไม่ขนอะไรมาเต็มเลยจ้า <laughs>
เอาแล้วนะครับ ตอนนี้เรามาถึงที่ราชบุรีนะครับ ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงสิบห้านาทีประมาณนั้นโดยประมาณ เพราะว่าดูจากฟ้าน่าจะประมาณหกโมงสิบห้าประมาณนี้นะ เร็วมากวันนี้ เพราะว่ารถแบบไม่เยอะเลยนะทุกคนแบบไม่ต้องเอาขาลงเลยตั้งแต่กรุงเทพอะ <laughs> ยกเว้นติดไฟแดงนะ ไม่นับ <laughs> เดี๋ยวพวกผมขอแวะเติมน้ำมันก่อนนะครับ อันไหนก็ได้ได้หมดละ เอารถกระบะจะเข้าอันอันนี้อีก มึงย้ายมานี่มา สงสารเขา โอ้ย ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ ใกล้ๆอำเภอสวนผึ้งแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวแวะโลตัสเหมือนเดิมฮะซื้อน้ำสักสามขวดเนาะไม่ต้องเอาเยอะละ แล้วก็เดี๋ยวซื้อหมูเพิ่มอีกนิดนึง พอดีเมื่อวานซื้อไก่จากตลาดมานะฮะหนาวมากเดี๋ยวซื้อเสื้อกันหนาวด้วยเอ้ยซื้อเสื้อกันฝน
มีปะ ร้านที่เราไปกินข้าวเขาขอเขาก่อนได้ไหมผัดก่อน เติมก่อนเลย ก่อนที่เรา
เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ที่แยกสวนผึ้งนะครับ แยกที่เต้ยมาซ่อมรถนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะตรงไปที่เขากระโจมนะฮะ แต่ว่าเดี๋ยวหาอะไรทานก่อนดีกว่า หิว ที่ใส่เสื้อกันฝนนะฮะ เพราะว่ามันสามารถลดอาการหนาวได้ ตรงนี้คือครัวม่อนไข่นะครับ แต่ว่าน่าจะอยู่ข้างในนะ อันนี้น่าเป็นของชาวบ้าน ได้พักก่อน ทานข้าวเช้าเนาะ ทุกคนครับ ตอนนี้ เตาเราบินไปแล้ว บินไปตอนไหนไม่รู้อ่ะ สวยมากเลย
เออ ได้กินหมูดิบไปแล้วครั้ง
ได้กินหมูดิบแบบเนี่ย
แบบ งงเลยไปได้ไงเนี่ย
รัดไว้ดีแล้วนะ ตอนนี้ครับ เรากำลังกลับมาตามหาเตาแก๊สนะฮะ <laughs> ไม่คือถ้าไม่มีเตาแก๊สหมูไก่ไม่สุกอุตส่าห์ซื้อมาแล้วอะ <laughs> ขอไปกับประมาณแค่ ห้าโลสิบโลพอนะ เอาอันไหนก็ได้ที่ที่ใส่ได้ก็จบละ ในที่สุดเราก็หาซื้อจนได้นะ <laughs> มันมันหายไปได้อย่างไรก็ไม่รู้ ไปลุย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 จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เพราะวันนี้ผมจะบอกว่าเรามา one day trip นะจ๊ะ ไม่มีเต็นท์นะบอกก่อน <laughs> ไปจ้า มาซื้อตรงนี้หกร้อยเนี่ย แถมแก๊สหนึ่งกระป๋องใช่ไหม เอาละครับ ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ตีนเขานะครับ ของเขากระโจมนะฮะ เต้ยบอกว่าเต้ยตื่นเต้นมาก วันนี้เราก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่า เออทำไมไม่รู้ว่าตื่นเต้น แต่รอบที่แล้วไม่ตื่น แต่รอบนี้ตื่นเต้นงงเหมือนกัน <laughs> ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์นะ ลากไปเลย โอเค ไป เราเดินทางขึ้นกัน รอบแก้ตัวนะครับ ตอนนี้ เออ ขึ้นง่ายอะพอนั่งคนเดียวของเบาๆนี่ขึ้นง่ายจริง ไปเลยไปเลย นี่ไงรอยเก่ามันเนี่ย <laughs> อย่ากลัว สับเลยเร็วๆ อยู่เกียร์หนึ่งไว้ ไม่ต้องเปลี่ยนเกียร์แล้ว อยู่เกียร์หนึ่งไว้นะ เนี่ยค่อยๆขึ้นไปไม่ต้องรีบ อย่ารีบ ห้ามรีบเลย แล้วมีสติตลอด ไม่ต้องกลัวยกล้อ อย่าไปสับเกียร์ว่าง อย่าให้รอบมันฮืดขึ้นอ่ะ ค่อยๆไป ค่อยๆไป ใจเย็นๆ เรียนรู้รถ เรียนรู้รถก่อน ค่อยๆ อันนี้ยังง่ายๆอยู่ ส่งขึ้นไปเลย เร็ว ส่งขึ้นไปเลย นั่นแหละ สวย ขึ้นไป ส่งขึ้นไป ส่งขึ้นไป บิดสุดเลย บิดสุด เออ เอาละ เริ่มละ <laughs> อยู่เกียร์สอง อยู่เกียร์สอง เหนื่อยมากทุกคน สวยสวยสวย มามามาได้ได้ได้ ไม่ยากไม่ยาก โอ้แม่เจ้า <laughs> หนึ่งรอยล้อมาทางนี้เหมือนกัน ตรงนี้ระวังใต้ท้องขูดนะ ส่งเลย เออส่งมาเลย ส่งเลย ส่งขึ้นเลย เอาประคองขาด้วยนะ ขาประคอง นี่ขึ้นลายนี้ ขึ้นรูนี้ โอเค ตรงนี้ปลอดภัย ได้นะ ระวัง ระวังล้ม ระวังล้ม ประคองไว้ ประคอง เอาขาประคอง ไปต่อนะ อยู่ขวาไว้นะ อยู่ขวา เอาขาขวาประคอง โห ใครเอาออโต้ขึ้นมาเนี่ย โห โคตรเก่งเลย ยอมเลย เดี๋ยวต้องหาที่จอด โห ถ้าแม่บ้านมาด้วยนี่แม่บ้านเดินทั้งทางไง <laughs> ได้นะ ได้นะ มีอะไรบอกนะ อ่ะ จอดพักก่อน เฮ้ย จอดไม่ได้ ไปเลย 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 จอดไม่ได้ จอดไม่ได้ ชันไป ขึ้นไปข้างบนหาที่แบบโล่งๆก่อน ขึ้นไปเลย นั่นแหละ ประคองนั่นแหละ ถูกละ ตรงไหนที่แบบจอดได้ จอดพักเครื่องก่อนนะ โอเค ไป หาที่จอดก่อน โอ้ย ตรงนี้แหละ ขึ้นได้นะครับ แต่ว่าช้าหน่อย <laughs> สบาย เราเหนื่อยประคองรถ โอ้แต่มองจากเมื่อกี้ตรงที่เราอยู่อะโคตรชันเลยแต่นี้โอเคอยู่นะ ลานหินหนึ่งมันมีกี่ลานเนี่ย สี่ลานป่ะที่เขาบอกอะ เฮ้ยมาดันเอ้ยไม่นะได้อยู่ได้อยู่ ต้องดันว่ะขึ้นผิดลายเอานี่นี่นี่ประคองตัวไว้ประคองตัวไว้ไม่ไม่อย่าเพิ่งดันอย่าเพิ่งดันขึ้นนะ โอเคอ่ะได้ละ ให้รถเขาลงมาก่อน ไม่ยอมเลย โอ้ตาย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  ครับ ไปลุยสกูปปี้ขึ้นยังไงวะนี่นะมันจะมีร่องหินตรงนี้นะ แล้วก็อ้อมมานี่นะ อ้อมขึ้นนี่เลย ยังไม่ถึงครึ่งทางเลย อันนี้คืออันนี้ลานหินสองนะครับคือเราจะเจอสี่ลานที่แบบยากๆเนาะคือถ้าผ่านไปก็ไม่ยากละ คือชันมากเลย เดี๋ยวนะตรงนี้ต้องวิ่งลายนี้โอเคไปได้ไปได้ เจอลายละ โอ้หินก้อนเบ้อเร่อเลยอะ เต้ย ฮัลโหล เต้ยได้ยินปะ test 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 ฮัลโหลสัญญาณไกลกันอีก นี่โผล่ขึ้นมาปุ๊บได้แน่นอน ได้จอด <laughs> ตามรอยมาตามรอยมา โอเคได้อยู่ได้อยู่ไม่ยาก หลังจากที่มันผ่านมาสองลานใช่ไหมก็จะมีทางแบบทางเงี้ยเออสบายขึ้นหน่อยเรื่อยๆนะครับไม่ยากละแต่ว่าหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อไปก็ต้องมาดูกันนะฮะ <laughs> ขับเกียร์สองได้อยู่
จะลงน้ำมา ตกตอบรับไป
โอ้โห โอ้สุดยอด โอ้ยยอมยอมยอม โอ้โหสุดยอด โอ้สุดยอดพี่สุดยอด โอ้ยยอมเลย <laughs> ครึ่งคันเลยนะ จมล้อแล้วนะจมล้อเลย อืม สุดยอด โอ้ยมีเว็บด้วย จากตรงนี้ไกลไหมครับเนี่ย
ไกลครับ
ไกลอยู่นะ
จะไปยากตรงเนินพันหน่อย
เนินพันอ๋อ
ได้ไปได้สบายแต่ว่าว่าทางที่ผมนะตอนแรกเสียวอยู่ตรงเนินพันน่ะแต่ลงแม่งไม่เสียวเลยง่ายใช่ไหมง่ายจะขึ้นน่ะเสียว
จะลุยไหมจะลุยลุยไปทางไหนเนี่ย
โอ้ไม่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 ลุยไม่ลุย ถ้าลุยคงได้ยกขึ้นเลย
จะลุยว่าจะลุยไป
ไม่มีอ่ะ อยู่ที่นี่เหรอหมาป่าเป็นหมาป่า ว้าวขึ้นสะพานแล้วนะจ๊ะ โอ้โหเฟี้ยวเฟี้ยวเลยอ่ะ เอ้ยเจ๋งอ่ะ ลงได้ลงได้ยังไงก็ลงได้ลงได้ชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงลงได้ ไม่ดับบิดไปเลยบิดไปเลยบิดให้ผ่านไปเลย ทีเดียวเลยทีเดียวจบเลยอย่าล้มก็พอ <laughs> สองกิโลถึงแล้วนะครับตรงนี้นู่นนะน่าจะด้านบนนู่นนะฮะจะมีเนินแปดร้อยเนินเก้าร้อยและเนินพันนะครับสามเนินไปเลย ไปเลยเอาให้สุด บิดไปเลยบิดไปเลย โอเครอดเห็นไหมบอกแล้วมันไม่ลึก รอดรอด สบาย ไปเลยลุยต่อเอาให้ถึง โอ้ถ้าเป็นหน้าฝนเป็นไงวะเนี่ยโอ้ลื่นเอาลื่นเอาอะ อ๋อไปไปไป ตรงนี้นะครับก็คือฐานปฏิบัติการใต้เนินหนึ่งศูนย์สามศูนย์เนาะตชด ทางเข้าก่อนได้รับอนุญาตนี้เป็นลวดหนามนะ โหดูทาง โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย อือหือ อันนี้แค่เนินแปดร้อยเนี่ย ไม่รู้ว่ะบอกไม่ถูก
เสียวไหม
ต้องลองดูคิดว่าได้อยู่ ไป ไม่ลองไม่รู้ ขึ้นเลยนะ บอกวัดใจใช่ไหมฮะเออนี่เลย ต่อด้วยเนินอะไรเนี่ยอยู่เกียร์หนึ่งไว้นะมึงห้ามถอนเกียร์เด็ดขาดเลยนะ นี่นะลายนี้นะ ห้ามตกล่องด้วย ฮึบฮึบ นี่นะตามลายกูนะขึ้นขึ้นมาขึ้นไต่เนินมาล่างก็ได้ล่างก็ได้ เออขึ้นมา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 อันนั้นก็แหละแล้วก็ลงตรงนี้ เลยเนินนั้นแล้วเนินนั้นลงซ้ายมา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 บิดมาให้สุดบิดมา ลงมาลงซ้ายมาลงซ้ายมาโอเคเออ กูหลุดแล้วกูหลุดแล้ว <laughs> กูหลุดแล้ว หลุดแล้วทิ้งมันเลยนะ โอ้ยมึงมึงสุดยอด เดี๋ยวนะทางไหนวะนี่ลงนี่ลงนี่ลงกลางต่อเลยนะต่อเนื่อง ทำไมกูมองฟ้าเป็นสีม่วงวะ หันหลังไปมองแม่งโคตรสวยไอ้เหี้ย ทำไมจอดจอดแถวนั้นก่อนขึ้นไปขึ้นไปไม่ได้ไม่ได้ อย่าจอดตรงชันๆ มึงช่วยกูหน่อย เอาหินก้อนนี้ออก เดี๋ยวพัดจะไหม้แล้ว เอาเอานอนลงเลยนอนขวานอนขวาเข้าเกียร์หนึ่งไว้นอนขวาไปเลย เออนอนไปเลย เร็ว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 ด่วนเลยเอาหินก้อนนี้ออกแล้วมาดันดันตูดให้หน่อย เนี่ยก้อนข้างหน้ากูเนี่ย นั่นแหละก้อนนั่นแหละ โอเคหนึ่งสองสาม ดันนะ โอเค ให้มันให้มันพักก่อน อันนี้ไม่ได้ล้มนะไม่ถือว่าล้มนะขอหินขัดล้อหน่อยขอก้อนใหญ่ ไอ้เต้ย โอ้ย ไอ้เต้ย ไม่ได้ไม่ไม่ทันแล้วเนี่ย เอาขัดขัดไว้ โอ้โห สุดยอด สุดยอด โอ้ยยังมีต่อไปนะเนี่ยเออพักแล้วก่อน อ่ะ ต่อเลยไหม จะถึงแล้วไปดูนะ มาเลย ส่งยาวนะส่งยาวเนินนี้ส่งยาว ส่งยาวมาเลยถึงแล้วถึงแล้ว โอ้ยเหี้ยแม่แม่แม่เกือบแล้วเกือบแล้วกูเกือบแล้ว ต่อเลยต่อเนื่องต่อเนื่อง โอ้ย โอ้ยตายละเราขึ้นผิดลายว่ะมึงมึงมึงออกขวาไปมึงออกขวาไป ขวารูนั้นเลย เดี๋ยวกูดูก่อนข้างหน้าเออขวาไปเลย ติดอะไรวะ เฮ้ยเป็นอะไรวะ เฮ้ยเบรกล็อกเหรอแป๊บนึงนะเหมือนอะไรล็อกสักอย่างหนึ่ง อะไรล็อกวะ เกียร์ล็อกเหรอ หึเกียร์ล็อกอ่ะเฮ้ยเข้าเกียร์เออ ชิปใช่เข้าเกียร์ไม่ได้เลยไม่ได้ไม่ได้ถอยหลังไม่ได้เดินหน้าอย่างเดียววะ เฮ้ยทำไมเกียร์ค้างวะ
เกียร์ค้างนี่มันเกิดจากอะไรวะ
ไม่รู้ว่ะไม่เคยเป็น
ก็คือตอนนี้กดไปหลังไม่ได้ใช่ไหม
เออทำไมวะ หน้าได้หลังไม่ได้ เกียร์ค้างหรือสเตอร์วะมันเข้าเกียร์ว่างไม่ได้ตอนเนี้ย
เดี๋ยว
หน้าได้อย่างเดียวหลังไม่ได้มันมีสัญญาณวะไม่มีสัญญาณด้วย อืม เอาหนึ่งหนึ่ง ติดหินปะ เออเอาเอาหินออกดิ เฮ้ยได้ได้ได้โอเคโอเค ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าสาเหตุเกิดจากอะไร แต่ผมก็พักมาตลอดนะไม่ได้ขับยาวนะ ขึ้นเนินเสร็จก็พักขึ้นเนินเสร็จก็จอดอะไรเงี้ยตอนนี้ถอยได้ละคือผมขึ้นผิดลายต้องไปลงตรงนู้นแล้วก็ขึ้นมานี่ ตอนนี้เรามาถึงเนินสุดท้ายนะครับ ตอนนี้ยังไม่มีใครล้มนะสุดยอดเลยอะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วอ้าวเหรอยังไม่ถึงอีกเหรอ ไปได้ไปได้ไปได้สบาย โอ้ยยังไม่ถึงอีกเหรอ โอ้ยตรงนี้สวยมากทุกคนโอ้ยนู่นไงเห็นแล้วเห็นบ่อวัดใจแล้วนู่นไงอ๋อนี่แล้วก็เดินสุดท้ายนี่นู่นไงบ่อวัดใจตรงนู้นเป็นไอ้บ่อน้ำ ตรงนั้นคือบ่อน้ำนะโอ้ยเราขึ้นมาอย่างสูงอ่ะสุดยอด แล้วทุกคนถึงแล้ว ฮู้ โอ้มีสวัสดิการขายด้วย โอ้ ในที่สุด ผมก็มาถึงเขากระโจมจนได้ ดันให้สุดดันให้สุดขวามา ขวามาเออซ้ายมาซ้ายยาวเลยซ้ายยาวส่งขึ้นมาทางขวานะ ส่งขึ้นไปหินขวานะ หินขวานะ ต่อเลยนะ ต่อเลยต่อเลยไปนู่นเลยไปนู่นเลยขึ้นขึ้นขวาไปเลย ในที่สุดเราก็มาถึงนะครับเขากระโจม เนี่ยเมื่อกี้เป็นอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้น
เมื่อตอนเช้าใช่ไหมครับ
ตอนเช้าเตาหายฮีโกโปหายแต่เจอแล้วใช่ไหมเดินทะลุเนินพันมา
เตาหาย เจอยังไม่เป็นไรเลยไม่แตกไม่ พูดอะไรไม่ออกเลยนะ
เดี๋ยวเราจะ จารึกไว้ที่นี่นะ จะได้อยู่นานๆ ขึ้นมายากเหลือเกิน เดี๋ยวพามาดูรอบๆนะว่าที่นี่มีอะไรบ้างนะครับ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะฮะ อันนี้ก็จะมีเป็นแบบ นี่เลย ขายของชำนะครับ มีทุกอย่าง ตอนนี้เวลาบ่ายโมงฮะ
มันเป็นลานชมวิว
อ่ะ ดูลานชมวิวไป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 ดูกัน สุดเขตประเทศไทยเขากระโจม นู่นอันนู้นฝั่งพม่านะ นั่นคือฝั่งพม่าละ กรุงเทพอยู่ซ้าย ราชบุรีอยู่ซ้าย เมียนมาอยู่ขวา ทวายอยู่ขวานะครับ ก็คือฝั่งพม่านั่นเอง นู่นไง ก็คือน่าจะเป็นทางสวนผึ้งทางอะไรที่เรามา ก็คือเขาลูกนี้ทั้งหมด ฝั่งนู่นไกลๆ ก็คือเป็นออกไปทางราชบุรีนะครับ และโชคดีมากเลยครับ ขาขึ้นนี่แบบไม่มีใครล้มเลยนะ อีแดงมีอาการดื้อคือคลัตช์ติดนิดหน่อยนะ ภายในจากนี้ครับ กิจกรรมของเราก็คือเราจะกิน หมูกระทะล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 ะ นี่ มีห้องอาบน้ำชาย ห้องอาบน้ำหญิงด้วยนะ แยกกันเลยนะ โอ้ น้ำท่าทางจะเย็นด้วยนะเนี่ย ตอนนี้เราก็เริ่มหิวแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปทำหมูกระทะกินดีกว่า เดี๋ยวนี้ติดเมนูหมูกระทะ ชิวๆครับ ตอนนี้ขอนั่งทานหมูกระทะก่อนนะครับ
ผมแบกมา นี่หนักมากนี่ลุงรู้ไหมหนัก นี่คือทองเหลือง
ทุกงานอ่ะจริงๆ นี่อันนี้ก็เตาใหม่นะฮะ <laughs> เตาใหม่เลย
ต้องใหม่เราอยู่ตั้งได้ไหมวะยัง
ได้ อย่างนั้นเราเอาไอ้นี่ทำไปละ
อ่าตั้งสบายเย้
เฮ้ย มันลงมันหากูเลยนะ มีอกไก่นะจ๊ะ
อกไก่นะครับอกไก่ต้องมีคนหมัก อกหักต้องมีคนใหม่ป่ะ
ไอ้ยะนี่ได้หนังไก่พอดี เอาหนังไก่ มากินด้วยกันครับ ใครดูตอนดึกนี่แบบโอ้ย โอ้ละ
โอ้เค็ม
โอเคจริงปะเนี่ย
เค็มแต่อร่อย
เค็มแต่อร่อยนะโอเครู้เรื่อง
อืมพอดีพอดีได้อยู่
ไปถึงข้างล่างผมล่วงนะ
<laughs> ผมข้างล่างลูกหัวล้าน
skinhead เลย ครับ ตอนนี้ก็ทานหมูกระทะเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเราเช็คน้ำมันเครื่องเช็คอะไรก่อนนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะ ก่อนจะ เดินทางลงไปข้างล่าง เดี๋ยวผมจะเติมเพิ่มไปนิดนึงนะครับ เพราะว่า อันนี้มันเอ็น รถมันเอ็นขึ้นด้วย มันน่าจะมากองข้างล่าง ไม่แห้งนะครับ เรียกว่าสติกเกอร์เขากระโจมนะไม่มีขายข้างล่างนะ
อ่าฮะ
ต้องขึ้นมาเอาเองนะ
ใช่ใช่
มาถ่ายไหม
คนที่จะซื้อไปฝากก็ไม่ขายนะ
ถ่ายไหมถ่ายไหม
ใช่ไหมเพราะขาดความศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ
ถ่ายถ่ายรูป
อ่าคนคนนั่นจะต้องขึ้นมาเองแล้วก็มาซื้อข้างบน
ตอนนี้นะครับก็ได้เวลาลงแล้วครับ ตอนนี้ประมาณสี่โมงครึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะลงเดินทางไปสู่กรุงเทพมหานครบ้านของเรานะฮะ กลับไปถึงบ้านก็คงต้องล้างโซ่ก่อนเลยนะครับ อันดับแรก เคลียร์โซ่ก่อนเลย ไป เดินทางกัน <laughs> สภาพเดียวกันเลย <laughs> ขึ้นมาแบบผมเลย สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอทางน้ำก็คือตรงไปเลยใช่ไหม โอเค ไปเลยนู้นไปเลย แต่ตอนลงไม่เหนื่อยเท่าขึ้นนะ ทุลักทุเลโห เข้าใจเลยรถหนักล้มมันประคองยากกว่ารถเราอีก โอเคเดี๋ยวเราไปเลยค่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไร ค่อยๆไปลายขวาถ้าเปลี่ยนลายไม่ได้หินเยอะ นี่นะครับเนินพันนะครับขึ้นยาวเลยครับ คือต้องแบบมีสติแล้วก็แบบรู้จังหวะรถนะ นี่ครับเนินพัน ยาวเลยเต้ยลงน่องกลางได้นะ นี่รูนี้อ่ะตามตามฉันมา ระวังมันเหวี่ยงล้มนะ จุดนี้นะครับก็คือทางเฉพาะเจ้าหน้าที่นะครับทางขวาจริงๆเรามาจากทางขวาด้วยแล้วมันแบบยากมากแล้วผ่านมาได้ยังไงไม่รู้งงมากเลยโอ้ลงนี้ขึ้นมาสักนิดด้วยดูดิขึ้นง่ายกว่าอีก ยอด ถ้าทุกคนขึ้นไปได้ทางลงง่ายมากเลยแบบมาแบบสบายเลยเนาะ ผมตัดไปกับร่องไม้เลยโอ้เนี่ยเอนดูรูของจริงมาแล้วเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะครับ สุดยอดสุดยอด ตอนนี้คือแบบรู้สึกดีแบบเออรู้สึกดีว่าที่แบบได้ทำอะไรที่แบบไม่เคยทำแล้วแบบไม่คิดจะทำด้วยเต้ยขึ้นลายนี้ไปนะนี่นะขึ้นลายนี้ไปนะเออใช่ใช่ ตรงนี้มันหินใหญ่มันคุมรถยาก เอาละครับคุณรู้สภาเจ็บแล้วหนึ่งแต้มมึงแป๊บนึงลงมาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเดี๋ยวกูหาหินขัดให้ก่อน เต้ยเต้ยลงมาเลยลงมาจากรถอันนี้มันตั้งอยู่ใช่ป่ะนอนเลยจับนอนเลยนอนก่อนดันตั้งดันตั้ง กดเบรกไว้นะ อ่าโอเคขึ้นเลยขึ้น อ่าโอเค สุดยอดเลยสุดยอด อ๋ออันนี้คือผาเขาคอด โอ้ยโคตรสูงอ่ะโอ้เป็นหน้าผาแล้วครับพี่ อ๋อหน้าผาโอ้โหเนี่ยเรียกว่าผาเขาคอดโอ้โห สุดยอดสุดยอด ว้าว นี่ไงจุดที่เต้ยล้มเนี่ยเห็นรอยอยู่ขาวๆเนี่ยเนี่ยมีน้ำมันหกอยู่เนี่ย นี่ไง เนี่ยรอยล้มอยู่เนี่ย เนี่ยรอยล้ม ในที่สุดเราก็ออกมาสู่อำเภอแล้วก็ตัวเมืองนะฮะ เป็นทริปที่สุดยอดที่สุดละที่ผมขับมานะสรุปนะครับผมไม่ล้มเลยอันนี้ล้มไปทีนึงดูชุดดิ รถล้มไม่พอคนก็ร่วงด้วยกลิ้งแบบกลิ้งตกเขาเลยนะคือถ้าตั้งใจมามันขึ้นถึงแน่นอนอย่าลืมนะครับติดตามเต้ยโกเวนกรเหมือนเดิม
ผมมีอะไรจะฝากเพื่อนๆนิดนึงด้วยเวลาเราจะทำอะไรอะเนาะเออบางทีเราก็ต้องจะเจอแบบเสียงที่แบบว่าคอยค้านเราหรืออะไรพวกเนี้ยถ้าเราแบบมั่นใจแล้วเนาะอย่าให้เสียงของคนอื่นอะ มันดังกว่าเสียงหัวใจของตัวเองเว้ยแล้วคือถ้าเรามีความฝันเนาะ เราอย่าปล่อยความฝันของเราทิ้งไว้โดยที่ไม่มีใครดูแลนะ
สู้ๆทุกคนผมเชื่อว่าทุกคนทำได้นะผมทำได้แล้วอีแดงไปได้ทุกคนก็ไปได้ครูรุสภาแก้ตัวสำเร็จแล้วนะทุกคนไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วก็ไม่มีอะไรเสียด้วยยางก็ไม่แตกทั้งคู่นะโอเค bye bye ทุกคนเดี๋ยวเจอกันนะสรุปค่าใช้จ่ายท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ bye bye เรียบร้อยครับ ตอนนี้เกมอีกแล้วนะครับคุรุสภา ทำไม น้ำมันหมด
น้ำมันหมด
<laughs> บิด
กลางทางเลยโอ้โห
บิดเพลินจนน้ำมันหมดเนี่ยไปเดี๋ยวเราขี่ไปปั๊มน้ำมันกันแป๊บเดียวเนี่ยอยู่ใกล้ๆเองประมาณโลสองโล